สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาแก้ปัญหาการใช้ลูกศรซ้ายขวาในการเลื่อนคอลัมน์ใน Excel ไม่ได้นะคะ คือทำงานไปแล้วพอกดปุ่มลูกศรขวาที่คีย์บอร์ด ก็กลายเป็นการเลื่อนคอลัมน์แบบนี้นะคะ เลื่อนไปทั้งคอลัมน์ แต่ว่าจะจะพิมพ์ไม่ได้นะคะ ซึ่งปกติ ถ้ากดลูกศรขวา จะเป็นการเลื่อนไปคอลัมน์ถัดไปทางขวามือนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถจะพิมพ์ข้อความได้ เลื่อนไปแล้วนะคะ ดับเบิลคลิก หรือว่ากด เอฟ สอง ก็แก้ไขเพิ่มเติมข้อความหรือพิมพ์ข้อความลงไปใหม่ได้นะคะ การแก้ปัญหานะคะ ให้ไปที่ Start Setting Ease of Access Keyboard ก็คือตรงนี้ก็คือไปเปิดนะคะ ไป on พอกดไปแล้วก็จะมีคีย์บอร์ดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้คลิกเมาส์ที่ปุ่ม scrlk Key นะคะ แล้วก็ลองใช้งานดูก็จะได้แบบนี้นะคะ scroll lock นะคะ ก็จะทำให้การเลื่อนขวาไม่ได้นะคะ ถ้าเราไม่ไปที่ setting นะคะ เราก็สามารถที่จะกดง่ายๆได้ที่คีย์บอร์ดนะคะ ก็คือการกดปุ่มฟังก์ชันพร้อมกับปุ่ม scroll lock Key นะคะ ที่คีย์บอร์ด จะให้ผลเหมือนกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ